ความยากจนในลาวลดลง เพราะมาทำงานในไทย สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมมีความคิดเห็นชาวลาวและไทยบางส่วนนะครับ จากสื่อข่าว RFA ของประเทศลาวนะครับ จากประเด็นในพาดหัวข่าวที่กล่าวมา โดยสรุปใจความสำคัญของข่าวนี้นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า จนถึงปัจจุบันการส่งเงินเข้าประเทศของชาวลาว ที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย เป็นรายได้สำคัญในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศ เช่น การศึกษา สุขภาพ และค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ตามรายงานขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ที่เผยแพร่ในวาระวันแรงงานข้ามชาติในลาว แรงงานลาวที่เดินทางมาทำงานในประเทศไทย ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก และทุกรายตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจะส่งเงินกลับไปให้ครอบครัวประมาณเดือนละ 4,000 ถึง 7,000 บาท ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนและค่าใช้จ่ายส่วนตัว ในอดีตแรงงานที่เข้ามาทำงานในไทยส่วนใหญ่เป็นแม่บ้าน คนดูแลคนชรา คนงานก่อสร้าง และขนส่งในประเทศไทย ในหลายเมืองและจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย จะได้รับค่าจ้างเดือนละประมาณ 8,000 ถึง 15,000 บาท ขึ้นอยู่กับงานและนายจ้าง ในที่นี้จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งส่งกลับประเทศ ประมาณ 50% ของรายได้ทั้งหมด สาเหตุที่แรงงานลาวสนใจเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย เนื่องจากภายในลาวไม่มีตำแหน่งงาน และทำงานภายในประเทศในเขตเมืองค่าจ้างมันต่ำ ไม่เหมาะสมกับค่าครองชีพ และยังเสี่ยงต่อการถูกใช้เป็นแรงงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างอีกด้วย ตามคำแถลงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน และสวัสดิการสังคมของลาว ได้ชี้แจงว่า แรงงานในต่างประเทศเช่นไทย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ถือเป็นทางออกของแรงงานลาว ในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รวมไปถึงประเทศลาว แรงงานลาวที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศสามารถส่งเงินเข้าประเทศประมาณ 435 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2% ของ GDP ครับ นี่ก็เป็นสรุปข่าวจากสื่อ RFA ของลาวนะครับ ท่านสามารถเข้าไปอ่านข่าวแบบเต็มๆ กันตามลิงก์ใต้คลิปกันได้นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นชาวไทยและลาวกันเลยครับ ว่าพวกเขาคิดกันอย่างไรบ้างต่อประเด็นนี้นะครับ โดยท่านแรกมาแสดงความคิดเห็นว่า มาทำงานที่ไทยจะได้มากกว่าเงินเดือนที่ลาว ได้เดินห้างหรูๆ ได้กินของอร่อย ได้เปิดหูเปิดตาความเจริญ ได้พาลูกพาพ่อแม่มาเที่ยว และอีกมากมายครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า จริงๆ แล้วผู้นำลาวและเวียดนามมีความใกล้ชิดกัน น่าจะทำ MOU ส่งคนลาวไปทำงานที่เวียดนาม เพราะอุตสาหกรรมที่เวียดนามมีค่อนข้างเยอะ ซึ่งท่านต่อมานะครับเข้ามาตอบกลับในเมนต์คนนี้ว่า เวียดนามกับจีนนิสัยเหมือนกัน ไม่รับคนชาติอื่น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่เอาเลย และคนนี้นะครับเข้ามาตอบกลับอีกว่า เวียดนามเขาสงวนแรงงานไว้ ให้คนเวียดนามอันดับแรก เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน แต่อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ คนเวียดนามเขาจะเลือกผลประโยชน์ของชาติเป็นอันดับแรก และท่านนี้นะครับเข้ามาตอบกลับว่าคนลาวบางพวกไม่ชอบคนไทย ทั้งที่คนไทยก็มีส่วนอย่างมากในการให้คนลาวมาทำงานในไทย ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่คนพวกที่เกลียดไทย มองไม่เห็น ทำให้คนไทยบางส่วนมองคนลาวว่าเป็นคนคบไม่ได้ เหมือนคนเขมรคนเวียด และท่านนี้นะครับเข้ามาตอบกลับในเม้นตรงนี้ว่า อยู่ที่รัฐบาลสปป.ลาวครับ คนไทยรุ่นเก่าๆมักจะบอกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เป็นการข่มเขา แต่คนไทยปัจจุบันนี้มองว่าเป็นแค่ประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกัน มันแฟร์ทั้งสองฝ่าย ส่วนคนลาวรุ่นนี้เขาว่าเวียดนามเป็นพี่น้องกัน ตามที่รัฐบาลปลูกฝังกันมานานครับ และคนไทยก็ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขา คนลาวมาทำงานเราก็รับ ไม่มาเราก็ไม่ว่ากัน แต่อย่ามาโทษประเทศไทยทำให้สปป.ลาวค่าเงินกีบอ่อนค่าลง มันไม่แฟร์ ช่วงต้มยำกุ้ง ไทยเงินบาทผันผวน สปป.ลาวเป็นประเทศแรกที่ประกาศไม่รับเงินบาททุกกรณี ประเทศไทยก็ไม่ว่าอะไร พอเศรษฐกิจของลาวตกต่ำ ก็โทษไทยอีก แต่ไม่โทษ ระบบที่ผิดพลาด ไปตอนที่คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ในลาว คนไทยใครดีก็ดีด้วย และท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนทุกแขวง ชอบมาทำงานที่ไทย ไปเช้าเย็นกลับก็มี ไป1เดือนกลับก็มี รายได้ภาคแรงงานไทยน่าติดอันดับหนึ่ง ไปตอนที่คอมเมนต์ต่อไปครับ คนลาวมาทำงานในไทย ได้งานดี เงินดี มีเยอะ และในคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวลาวท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ผมขอนำคลิปไปลง IG หน่อยครับ ทำคลิปขอบคุณประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ใช่ครับ อยู่ลาวมีแต่อดตาย ไปไทยดีกว่าตังเยอะ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า สวัสดีครับ GDP โตขึ้น 2% จากเงินที่แรงงานลาวส่งมาทำงาน ทำให้เงินหมุนเวียน เศรษฐกิจดีขึ้น และท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นว่า หลายฝ่ายของรัฐไม่ฉลาด คอมเมนต์ต่อไปครับ ประชาชนออกมาขายแรงงาน แต่ภาครัฐกินเงินจากประชาชนอีกที เจริญหนอ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ค่าแรงงานในลาวไม่พอยาไส้ มันน้อยเกินไปจริงๆ ต่อไปครับ ขนาดลำบากขนาดนี้ ทางการลาวก็ไม่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องไปทำงานต่างประเทศเลย ต่อไปครับ ลาวมาไทย คนไทยไปเกาหลีใต้ ไปอิสราเอล ต่อไปครับ สรุปคนลาวได้ประโยชน์จากประเทศไทยหรือเวียดนาม ต่อไปครับ เมื่อวานได้แนะนำแรงงานคนลาวคนหนึ่ง ให้สมัครทำงานในคลินิกแห่งหนึ่ง ซึ่งคลินิกนี้ขาดแม่บ้านทำความสะอาดเป็นเวลาหลายเดือนมาแล้ว ปรากฏว่าเขารับและพาไปทำ MOU ให้เงินเดือน 15,000 บาท คอมเมนต์ต่อไปครับ ประชาชนคนลาวมีความอยู่ดีกินดีเพราะเศรษฐกิจไทย ถ้ามาแบบถูกกฎหมายจะเป็นผลดีกับแรงงานลาว ขอให้โชคดีประสบสุขทุกคน คอมเมนต์ต่อไปครับ รัฐเห็นคุณค่าแรงงานของลาว ก็ตอนนี้นี่แหละ ต่อไปครับ ถ้าคนงานลาว นำเงินที่หามาได้ไปแลกเงินกีบกับธนาคารในลาว คนเหล่านั้นก็สวมบทบาทฮีโร่ แต่หากแรงงานลาวนำเงินที่ตัวเองมีในลาวไปใช้โดยไม่แลก คนเหล่านั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคนขายชาติทันที เพราะนอกจากจะทำให้คนลาวขาดกำลังแรงงานแล้ว ยังทำให้คนในชาติแบกรับอัตราเงินเฟ้อ คอมเมนต์ต่อไปครับ มาทำงานในเมืองไทย หากเก็บออมเป็นก็สามารถไปตั้งตัวที่ลาวได้ครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันคิดว่ามีคนลาว ไปทำงานต่างประเทศเท่ากับว่าพวกเขา หาเงินเข้าประเทศ อย่าไปดูถูกคนเหล่านี้นะ หากคุณคิดแบบนั้นพวกคุณคิดผิดแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าส่งเงินกลับบ้านหรือซื้อจับจ่ายสิ่งของ ถ้าทำได้ใช้เงินบาท ถ้าเป็นสินค้าของไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ คนลาวเอาตัวรอดได้ แต่ภาครัฐ เอาตัวรอดไม่ได้ ยังต้องอาศัยขูดรีดกับคนลาวต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับ แรงงานลาวฉลาด ความคิดเห็นต่อไปครับ มีไม่น้อยเลยนะ ที่ก่อนมาทำงานไทยเกลียดไทยมาก แต่พอมาทำงานในไทยก็ออกคลิปสารภาพที่เคยเข้าใจไทยผิด ต่อไปครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ยินดีต้อนรับคนลาวทุกคนที่มาทำงานในไทย ขอให้ทุกคนขยันอดทน เหนื่อยหน่อย ก็ให้คิดถึงคนอยู่ข้างหลังที่เรารัก ขอให้ทุกคนสู้ๆ ผมดูข่าวแล้วน่าใจหาย 1 บาทเท่ากับ 515 กีบ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า คนไทยคนลาวเป็นพี่น้องกันโดยแท้จริง ประชาชนส่วนใหญ่เขารู้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่าหาเงินเข้าไปจุนเจือเศรษฐกิจประเทศลาว ปีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ คนลาวบางคนยังดูถูกแรงงานเหล่านี้ โดยท่านนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่าเงินกีบลาวอ่อนค่าลงช่วง 3 ปีที่โควิดระบาด ซึ่งช่วงนั้นคนลาวส่วนมากเดินทางกลับลาวและไม่มีเงินส่งกลับลาว และท่านต่อไปครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่าไม่อิจฉาข่มเหงกัน ไม่โกหกกัน เปิดใจเปลี่ยนระบบ ไม่กดขี่ประชาชน และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวลาวท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ผมในฐานะคนลาว ต้องขอบคุณประเทศไทย ที่ทำให้คนลาวบางกลุ่มลืมตาอ้าปากได้ กับเศรษฐกิจลาวแบบนี้ ครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวลาวและไทยบางส่วนต่อประเด็นนี้นะครับ ท่านรู้สึกกันอย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ